สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Foundation ใน part ที่ สาม แล้วนะครับ หลังจากที่เราเล่นไป สอง part ชุมชนของเราก็เติบโตขึ้นมาในระดับหนึ่งนะครับ เรียกได้ว่าขยายพื้นที่มาสู่ท้องทะเลอันกว้างใหญ่ไพศาลตรงนี้นะครับ ผมว่าใน part นี้เราน่าจะมีอะไรให้ทำอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ตอนที่ทุกคนดูอาจจะรอไม่นาน เพราะว่าผมตัดไปแล้วนะครับ จริงๆแล้วผมนั่งเล่นนานมากกว่าจะได้หนึ่งคลิปนะครับ ที่ความยาวประมาณ ยี่สิบ นาทีเนี่ย ต้องนั่งเล่นเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยนะครับ เพราะนั้นแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ จะได้แบบว่ามีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับ โอเคใน part นี้เรามาลุยกันเลยดีกว่านะครับ ว่าเราจะสามารถที่จะทำอะไรได้อีกนะครับเฮ้ยเราสามารถที่จะโปรโมทชาวบ้านได้แล้วนะครับ จาก newcomer โปรโมทเป็น serf อ๋อ serf ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็ประมาณคนของแผ่นดินอะไรอย่างเงี้ยเลยนะครับ โปรโมทจากคนที่มาใหม่เป็นคนของหมู่บ้านคนของแผ่นดินไปเลยนะครับ โปรโมทไปนี่ตังค์ไม่มีเลยนะครับ ก็ต้องเลือกโปรโมทเนาะว่าจะโปรโมทใครดีนะครับ โปรโมทช่างไม้แล้วกัน โปรโมทคนเก็บเบอร์รี่ โปรโมทคนขายของ โอเคครับ ตังค์หมด <laughs> พอแล้วนะครับ พอแล้วนะฮะ เฮ้ย เรามีไม้เยอะแล้วน่าจะขายไม้ได้นะ เข้าไปเมนู trade ก่อนนะครับ มาดูว่าเราสามารถที่จะเอาไม้ไปขายได้ไหม นี่ไง เอ่อ sell all above เพราะนั้นแล้วผมจะตั้งไว้ว่าถ้าไม้มีเกิน เจ็ดสิบ เนี่ยให้ขายเลย พื้นที่ในการตัดไม้ก็อย่าลืมกำหนดนะครับ ว่าเป็นพื้นที่ตรงที่เราปลูกใหม่ด้วย แบบว่าเดี๋ยวตัดเดี๋ยวปลูก เดี๋ยวตัดเดี๋ยวปลูกนะครับ แบบว่าทดแทนกันไปเรื่อยนะครับ จะได้มีไม้มาใช้วนเรื่อยๆ ส่วนหินเราก็มีโอเคพอใช้ ส่วนตังเราล่อยหลอมากนะครับ โอเค เราปลดล็อกอะไรมาใหม่ เรามาดูดิ ปลดล็อกที่ปลูกข้าว โรง โรงปลูกข้าวนะครับ แล้วก็เบเกอรี่นะครับ สำหรับทำเบเกอรี่นั่นเอง แจ่มเลย เราจะได้มีอาหารอย่างอื่นกินนะครับ นอกจากแค่เบอร์รี่อย่างเดียวก็จะมีข้าวแล้วตอนนี้ ข้าวเอาโรงปลูกข้าวไว้ตรงริมน้ำพอดีนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันเป็น มันเป็นน้ำทะเลเปล่าวะ ถ้าน้ำทะเลเนี่ยมันเอามาทำแบบเกษตรกรได้ไหมอ่ะ ผมไม่รู้เหมือนกัน มันเป็นน้ำเค็มอ่ะ มันจะเอามาลดข้าวลดน้ำได้ไหม จริงๆมันไม่เกี่ยวกับเกมนี้นะครับ แต่ว่าผมถามเฉยๆ <laughs> เป็นความรู้อะไรเงี้ยนะครับ ใครที่แบบมีบ้านติดทะเลนะฮะ สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ อยากรู้เหมือนกัน สร้างได้แล้วสำหรับโรงปลูกข้าวนะครับ โอเค เราจะสร้างโรงปลูกข้าวแล้วก็ปลูกข้าวให้เต็มตรงพื้นตรงนี้เลย แบบว่ามองเข้ามาจะได้เป็นพื้นเหลืองๆตรงนี้นะครับ แบบสวยงาม โอ้โห แจ่มนะฮะ มีโรงปลูกข้าวแล้วก็มีอะไรอีก มีโรงปลูกข้าวแล้วก็ต้องมีโรงสีข้าวนะครับ วายมิลกังหัน กังหันลมตรงนี้นะครับ จะทำหน้าที่เป็นโรงสีข้าวนะครับ ให้กับเราแปรรูปจากข้าวปกติให้เป็นข้าวสาร หันกังหันลมออกข้างนอกแบบนี้มันจะเป็นอะไรที่สวยงามมากๆ แบบนี้นะครับ โอ้โห ตังค์ไม่พอชิบหายเลย ตังค์ติดลบ ตังติดลบ แม่เจ้า ผมจะเอาอะไรไปขายวะเนี่ย ผมจะตั้งขายหินกับไม้ไว้นะครับ เผื่อมีแบบว่าคนมาซื้ออะไรเงี้ย เผื่อมีคนมาเทรดนะครับ นี่หรอ นี่คือทางมาของคนเมืองอื่นเหรอเนี่ย เขาเดินมาบ่อยเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย เพิ่มคนเข้ามาเป็นคนปลูกข้าวนะครับ สองคน เราจะได้ปลูกข้าวสักทีนะครับ อะไรวะเนี่ย มีพระมาเยี่ยม Did I need it Did I need this time my lord the king demand some material ต้องการ material บางอย่างสำหรับที่จะไปซ่อมแซมโบสถ์เหรอ But our worker are is คนทำงานของเราต้องการที่จะ โอ้ แบบว่าขาดอาหารอะไรเงี้ยป้าขาดของช่วยเหลืออะไรเงี้ย ต้องการบริจาคนะครับ เราก็เลือกได้ว่าเราจะช่วยเหลือใครนะ ช่วยเหลือราชา ช่วยเหลือพระ ช่วยเหลือผู้คนนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายคือเก็บไว้ทั้งหมดไม่ให้อะไรเงี้ยนะครับ ผมว่าแน่นอนนะฮะ เราต้องช่วยเหลือผู้คนนะครับ ราชานี่เขาสบายอยู่แล้ว อย่าไปช่วยอะไรเขาเลยนะครับ เพราะนั้นแล้วเราต้องช่วยเหลือผู้คนครับ อ๋อ แล้วก็ตรงนี้เราเลือกต้องเลือกพื้นที่ด้วยว่าจะปลูกข้าวตรงไหนหรอ โอ้ plant crop field นี่ไง โอเค เลือกว่าจะปลูกข้าวตรงไหนครับ ปลูกล้อมรอบตรงนี้เลย ปลูกทั้งหมด นี่เลย นี่เลย กว้างๆใหญ่ๆตรงนี้เลย มองเข้ามาก็จะเห็นเหลืองๆอลาม มีแบบว่ากังหันลมด้วยนะครับ เรียบร้อยกำหนดพื้นที่ในการปลูกข้าวเรียบร้อยครับ และก็แน่นอนสิ่งที่เราจะสร้างก็คือโรงเบเกอรี่นะครับ ก็คือโรงสำหรับทำเบเกอรี่นั่นเอง เดี๋ยวสร้างไว้ตรงนี้แหละนะฮะ กลางหมู่บ้านนี่แหละ น่าจะดีสุดละ น่าจะโอเคสุด เดี๋ยวเรามาดูวิธีการปลูกข้าวนะครับ โอ้โห หว่านเลย เป็นพิธีการปลูกข้าวที่สุดยอดมากๆเลยครับ นี่เดินหว่าน โอ้โห แล้วเขาเว้นพื้นที่ไว้เดินด้วยนะครับ เนี่ย ทางเดินเขาก็ไม่ปลูกนะครับ นี่ เอ ไอ เกมนี้มันฉลาดมากๆเลยอะ โอ้โหครับ เรียกได้ว่าต่อไปจากเขียวๆก็จะเป็นเหลืองๆขึ้นมา แล้วก็เก็บเกี่ยวใช่ไหม เก็บเกี่ยวเสร็จแล้วก็มาเก็บที่คลังใช่ไหม ใช่แล้ว เพราะนั้นเราต้องกำหนดตรงนี้ครับ ให้เป็นเก็บข้าว เก็บข้าวสาร แล้วก็เก็บ เก็บปลา เก็บปลาได้ด้วย แสดงว่าต่อไปเราต้องแบบตกปลาได้ด้วยดิ เราก็ต้องมีตกปลาด้วย แต่ว่าตอนนี้ทำไมเงินเรามันติดลบตลอดเลยอ่ะเงินน่ะ นี่ไงคนเป็น transporter คน trading จากเมืองอื่นครับ เขามาแล้ว เขาจะ เขาต้องการอะไรอ่ะ เขาต้องการที่จะซื้อหิน ซื้อไม้กระดาน แล้วก็ซื้อเบอร์รี่ แต่เราไม่ได้ตั้งขายเบอร์รี่ไง แต่ว่าเรามีหินนะ มีหินให้เรามีหินขายอยู่ ตอนนี้ข้าวเหลืองแล้วนะครับ โอ้โห ดูมุมนี้สวยมากๆ ดูมุมนี้คือสวยมากๆครับ มองเข้าไปเป็นกังหัน แล้วก็ โอ้โห คนเกี่ยวข้าวเหรอ อ๋อ ยังไม่เกี่ยวครับ เหมือนเขาจะทำอะไรสักอย่างไม่รู้นะครับ แต่มองตรงนี้เข้าไปนี่คือ ไม่ก็เลยนะเนี่ย กังหันลมแล้วก็ทุ่งข้าวสาลี แล้วก็อุกกาบาตตกลงมาปุ้ง เกิดเป็นโกโก้ครันช์คนละอย่างละ โรงสีข้าวไม่มีคนทำงาน โอเค เพิ่มคนมาในโรงสีข้าว เรียบร้อย โอเค เราก็จะมีโรงสีข้าวแล้ว พอเกี่ยวข้าวเสร็จ เราก็จะได้ข้าว พอได้ข้าวก็เอาข้าวไปทำขนมปัง แล้วก็เอาขนมปังมาขาย ก็จะได้เป็นเงิน อื้อหือ ผมคิดไว้นี่คือต้องดีแน่ๆครับ คิดเอาไว้ว่าใช่ ต้องใช่แน่ๆ โอเค เรียบร้อยครับ สร้างเบเกอรี่ สร้างโรงเบเกอรี่แล้วเร็วๆเลยนะครับ เร่งมือเลยนะครับ ต้องรอข้าวเสร็จก่อนนะเอ้ย คนเริ่มเกี่ยวข้าวแล้วครับ ตอนนี้ ทุกคนฮะ ดูวิธีการเกี่ยวข้าวครับ โอ้โห เป็น นี่เขาเรียกว่าที่เกี่ยวข้าวนี่คือยาวมากนะฮะ แล้วก็ตัด ตัดแบบนี้เลยครับ โอ้โห เกี่ยวแล้วก็เอาไปเก็บในโรงข้าวครับ เสร็จแล้วเอาข้าวมาสีนะครับ แล้วก็พอเอาข้าวมาสีก็กังหันก็หมุนเลยครับ แล้วพอกังหันหมุนแล้วหูทุกสิ่งทุกอย่างสวยงามไปหมด มีคนเกี่ยวข้าวหูกังหันเริ่มหมุนอยู่แล้วครับ กังหันหมุนก็บ่งบอกได้ว่ามีคนเอาข้าวมาสีนะครับ สิ่งที่เราต้องรอก็คือรอโรงเบเกอรี่ของเราเสร็จสิ้นนะครับ พอโรงเบเกอรี่เสร็จสิ้นแล้ว เราก็สามารถที่จะ เอ่อ เอาเบเกอรี่นะครับทำเป็นขนมปังนะฮะ เพื่อที่เอามาขายในหน้าร้านของเราได้ โอ้คนเกี่ยวข้าวแบบเกี่ยวข้าวแบบขยันขันแข็งมากครับเนี่ย โอ้โห แล้วทุ่งข้าวเรามันใหญ่มากเลยไง แล้วเกี่ยวอยู่คนเดียวเนี่ย ไม่มีใครมาช่วยเลยเหรอ นี่ไงมีคนมาช่วยแล้ว อือหือ ช่วยกันนะครับ ช่วยกันจะได้เสร็จเร็วๆนะครับ โอ้ มันสวยมากๆเลยว่ะทุกคน ผมเลยอย่างชอบเลยอะโรงเบเกอรี่จะเสร็จแล้ว โอ้โห จะได้สร้างขนมปังสักที ทำขนมปังมาขายนะครับ โอ้โห ใกล้มากๆแล้วครับ ใกล้เสร็จแบบเต็มทีแล้วครับ อีกนิดเดียวฮะ เย้ เสร็จแล้ว โอ้โห โรงเบเกอรี่ของเราดูดิ ผมต้องเพิ่มคนมาทำงานนะครับ ทั้งหมดสองคน เสร็จแล้วเอาเบเกอรี่มาเก็บในนี้นะครับ เบเกอรี่มาเก็บ แล้วก็กำหนดขายจากขายเบอร์รี่เป็นขายเบเกอรี่ครับร้านนี้ ส่วนร้านนี้ขายเบอร์รี่เหมือนเดิมนะครับ เพราะนั้นเราจะมีสองร้านนะครับ ร้านหนึ่งขายเบอร์รี่ ร้านหนึ่งขายเบเกอรี่นะครับ เรียกได้ว่า โอ้โห ดูดี ดูดีที่สุดเลยเว้ย เฮ้ย ผมอยากปลดล็อกไอ้นี่อ่ะ แบบว่าเป็นที่จับปลาน่ะ ที่จับปลานะครับ เราต้องมีชาวบ้านที่โปรโมทไปแล้ว ยี่สิบ คนนะครับ ถึงจะสามารถที่จะ เขาเรียกว่าปลดล็อกที่จับปลามาได้นะครับ โห ตอนนี้มีข้อความจากผู้คนเหรอ บอกว่าผู้คนกำลังหิวโหยมากๆนะครับ เกิดเหตุภัยแล้งแบบกระทันหันนะครับ ทำให้ขาดอาหาร อาหารไม่เพียงพอนะครับ ที่สำหรับทุกคนนะ ทำให้พวกเขาต้องการความช่วยเหลือมากๆเลยนะครับ แน่นอนว่าเราก็เลือกได้เหมือนเดิมว่าเราจะช่วยเหลือพระราชาหรือช่วยเหลือพระนะครับ ผู้เผยแพร่ศาสนาหรือจะช่วยเหลือผู้คนนะครับ หรือว่าจะเก็บไว้เองทั้งหมดเหมือนเดิมนะฮะ ผมเลือกที่จะช่วยเหลือผู้คนนะครับ บริจาคเบอร์รี่ทั้งหมด สามสิบ เบอร์รี่นะครับ เพื่อช่วยเหลือผู้คนแน่นอนครับ อาณาจักรของเราต้องนึกถึงผู้คนเป็นอันดับแรกครับ ส่วนอาณาจักรไหนนึกถึงแค่ประโยชน์ของตัวเองก็แล้วแต่ครับ แต่อาณาจักรของเราต้องนึกถึงผู้คนเป็นอันดับแรกครับ โอเคครับ พอเก็บเกี่ยวข้าวครั้งแรกเสร็จไปนะครับ หลังจากนั้นนะฮะ ชาวนาของเราที่เรากำหนดให้เขาเป็นชาวนาเนี่ย เขาก็รีบเร่งมาหว่านกล้านะครับ หว่าน หว่านข้าวในรอบที่สองนะครับ ทำให้ โอ้โห ตอนนี้เบเกอรี่ของเรา เรามีเบเกอรี่มาขายแล้วนะครับ ทำให้เรามีตังค์เพิ่มขึ้นมา ตังค์เราไม่ติดลบแล้วว่ะ ทุกคน เย้ เราอาจจะเอารอดวิกฤตช่วงนี้ไปได้แล้วนะครับเนี่ย เราก็จะมีข้าว แล้ว แล้วมันก็จะวนเวียนเป็นวัฏจักรแบบนี้ครับ ปลูกข้าว แล้วเอาข้าวไปเข้าเครื่องปั่นตรงนี้ เสร็จแล้วก็จะได้ข้าวสารมา พอได้ข้าวสารก็เอาไปทำเป็นแป้ง พอทำเป็นแป้งเสร็จแล้วก็ทำเป็นเบเกอรี่ ก็คือทำเป็นขนมปัง เอาขนมปังมาขาย โอ้โห สุดยอดครับ สุดยอดจริงๆเลย บ้านเมืองของเราเริ่มจะดูดีแล้วนะครับเนี่ย แต่ว่าผมอยากขยายพื้นที่อีกจริงๆนะ แต่ว่า ต้องใช้ ห้าร้อย เลยนะครับ ในการขยายพื้นที่แล้วก็ต้องเสียภาษีด้วย ยี่สิบห้า บาทต่อสัปดาห์นะครับ โอ้โห เรียกได้ว่ายิ่งพื้นที่ใหญ่ยิ่งต้องจ่ายมากขึ้นนะเนี่ย พื้นที่ต่อไปผมน่าจะต้องขยายตรงนี้แหละ อยากขยายตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะได้แบบว่าทำเป็นโรงงานอะไรก็ว่ากันไปเนาะ ในอนาคต เพราะว่ามันมีหลายอย่างเลยให้ทำ มีโรงหลอมนู่นนี่นั่น มีเตาเผานู่นนี่นั่นนะครับ ผมไม่อยากให้เอาโรงหลอมหรือว่าพื้นที่ทำงานเนี่ยไปใกล้ชุมชนนะครับ ผมอยากเอามาเนี่ยมาโซนนี้แหละ โซนที่เป็นป่าตรงนี้ตัดไม้ทิ้งทั้งหมดนะครับ แล้วก็ทำเป็นโซนโรงงานนะครับ ส่วนโซนตรงนี้ก็จะเป็นโซนปลูกข้าวเลี้ยงสัตว์อะไรก็ว่าไป เพราะว่าในอนาคตเนี่ยมันจะมีนี้ด้วยนะครับ นี่เห็นไหม โรงเลี้ยงแกะนะครับ Sheep Farm Beaver Hut อ๋อ เราสามารถเลี้ยงแกะได้นะครับในอนาคต เพราะนั้นแล้วพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับเลี้ยงสัตว์ แล้วก็ปลูกข้าว แล้วก็ตรงนี้นะครับ พื้นที่ติดน้ำตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ในการดักจับปลาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่ามันจะมีสิ่งที่เราปลดล็อกได้ในขั้นต่อไปนะครับ โอ้โห ตังเราเริ่มเพิ่มขึ้นมาเป็นสี่ร้อย ขนมปังเราขายดีแน่ๆเลย เรามาดูก่อน เห็นไหมขายไปโอ้ขายได้ชิ้นละสิบสองบาทครับ นี่ขายไปสองชิ้นได้ยี่สิบสี่แล้วนะครับ อ๋อ มันจะสรุปไง สรุปสัปดาห์นึงก็จะสรุปว่าสัปดาห์นี้เราขายได้กี่ชิ้นอะไรเงี้ยนะครับ สัปดาห์นี้เพิ่งเริ่มต้นขึ้นเราก็ขายไปได้แล้วสามชิ้นครับ ได้ตังค์มาสามสิบหกแล้ว ส่วนเบอร์รี่เราก็ยัง ยังขายไม่ได้เลยในสัปดาห์นี้นะครับ ผมว่าคนไปกินขนมปังหมดอะเบอร์รี่คนไม่กินแล้ว <laughs> ก็น่าจะมีคนกินอยู่นะครับ แต่ว่าเขามีหน้าเขาสามารถเลือกได้แล้วไง ตอนแรกเขาเลือกไม่ได้นะครับ เพราะว่ามีเบอร์รี่อย่างเดียว แต่ว่าตอนนี้เนี่ยสามารถที่จะเลือกกินได้ว่าจะกินเบอร์รี่หรือว่าขนมปัง นี่ไง คนซื้อขนมปังเรื่อยๆเลยอะ เนี่ยขายไปได้ละแปดนะครับ เก้านะครับ โอ้โห กอบโกยกอบโกย เรามีตังค์ตั้งห้าร้อยนะครับ เราโปรโมทคนจากคนที่เป็นแบบว่าผู้มาใหม่ให้เป็นชาวบ้านได้เยอะมากนะครับเนี่ย แล้วก็โปรโมทคนจากที่เป็นโปรโมทจาก serf นะครับ ก็คือเป็นเขาเรียกว่า serf ก็คือเป็นคนเป็นข้าแผ่นดินน่ะ เราโปรโมทให้เขาเป็นแบบว่าชนชั้นขึ้นมาสูงหน่อย เป็นคนชนชั้นกลางอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือ commoner นะ ก็คือประมาณคนชนชั้นกลางอะไรเงี้ย ผมสามารถเลือกที่โปรโมทได้นะครับ ผมจะโปรโมทคนที่ผมจำได้ที่เรามาก่อตั้งรากฐานตั้งแต่ครั้งแรกเลย ทุกคนจำได้ไหม จะมีคนชื่อว่านี่ไงคุณอิลเกนนะครับ คนหนึ่ง คุณเซเมราโดคนหนึ่งนะครับ ผมจะโปรโมท คุณไอ้นี่ด้วยครับ มาริวีนคนนี้ คุณอัตาเฟต้าอย่างเงี้ยเขาเป็นคนยุคแรกๆเลยใช่ไหม ที่มาก่อตั้งนะครับ ผมจะโปรโมทจากคนที่เป็นแบบว่าข้าแผ่นดินน่ะให้เป็นแบบว่าคนชนชั้นกลางนะครับ คุณเอ็ดนอร์ดเนี่ยผมก็จำได้ ใช่โปรโมทคุณเอ็ดนอร์ดนะครับ มาริวีนก็ใช่ ใช่แล้วนะครับ นี่ก็คือคนยุคแรกเลย คือแปดคนแรกอ่ะ คนนี้เอเลมบูชใช่ไหม น่าจะอ่านเอเลมบูช นี่ก็คนแรกเลยนะครับ ที่มาอยู่ แล้วก็คุณกันวาด คุณกันวาดก็ใช่นะ เลื่อนขั้นชาวบ้านจนตังหมดนะครับ โอ้โห ของจริงว่ะ เราสามารถปลดล็อกที่ดักจับปลาได้แล้วนะครับ ซึ่งผมอยากได้มานานมาก ผมอยากดูว่าการจับปลาของชาวประมงจะเป็นยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราสามารถที่จะจับปลาได้แล้วหูยังแจม เอาก็สร้างในน้ำนี่ อ๋อ ต้องหันหน้าผิดฝั่ง <laughs> ผมหันหน้าผิดฝั่งนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมาตั้งพื้นที่หาปลาไว้ตรงนี้นะครับ มันต้องจุ่มลงไปในน้ำด้วยนะครับ ถึงจะสร้างได้ แบบนี้ใช่ไหม แบบนี้ บิว โอเค งั้นเราสร้างสองเลยนะครับ ต่อกันเลย นี่ เราก็จะมีแบบว่าพื้นที่สำหรับหาปลาตรงนี้นะครับ เนี่ย แล้วก็จะมีชาวประมงแล้ว โอ้โห เรียกได้ว่าขยายจากแค่ภาคพื้นดินเนี่ย ไปสู่ภาคน่านน้ำด้วย โอเค part นี้ของเราผมว่าเรามาไกลมากๆเลยว่ะ part นี้ เรามีข้าวให้กับชุมชนของเราได้กินอย่างอิ่มหนำสำราญนะครับ แถมตังเราก็มี โอ้โห เพิ่มขึ้นมาไม่ติดลบแล้ว และที่สำคัญเราจะมีชาวประมงนะครับ มาหาปลาให้กับชาวบ้านได้กินอีกด้วย โอ้โห เป็นอะไรที่ perfect สุดๆเลยนะครับ เฮ้ย อันนี้อะไรวะเนี่ย stone mason โอ้ แปรรูปหินครับ แปรรูปหิน น่าสนใจนะ เอาลงตีหินไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ อยู่ใกล้ๆกองหินนี่แหละ จะได้ง่ายนะครับ โอเค สร้างโรงตีหินไว้แล้วก็เสร็จยัง โอเค เสร็จไปหนึ่งแล้วนะครับสำหรับ Fisher Hut นะฮะสำหรับชาวประมงนั่นเอง เราสามารถเพิ่มชาวประมงมาได้นะครับ นี่ไง เพิ่มชาวประมงมาทำงาน เพิ่มมาอีกนะครับ โอ้โห ผมตื่นเต้นจังวะ ผมอยากดูแบบว่าชาวประมงเขาทำงานยังไงกัน เฮ้ย เป็นผู้หญิงนะเนี่ย ผมเพิ่มผู้หญิงมาทำงานเหรอเนี่ย ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายก็สามารถที่จะทำงานยุคนี้มันยุคเท่าเทียมแล้วนะครับ ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายก็สามารถเอ่อเป็นหัวหน้าครอบครัวได้นะครับ สามารถทำงานไม่ใช่แค่มีผู้ชายเท่านั้นนะครับ ที่เป็นแค่ชาวประมงได้ ผู้หญิงก็สามารถเป็นได้เช่นกันนะครับ ผู้หญิงเก่งกว่าผู้ชายก็เยอะแยะมากมายไปนะ ทุกวันนี้นะครับ หูเขาพายเรือไปไหนวะนะ น่าจะพายเรือออกไปหาปลานะครับ โดยพายเรือแบบว่า แบบว่าไม่มีไม้พายนะครับ ไม้พายทิพย์ <laughs> ไม้พายทิพย์ โอ้นี่ไง เอ้า ทับ ทับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จอดเรือทับกันนะครับนะ แล้วก็ตกปลานะครับ ตกปลาแบบมองไม่เห็นเส้น เอ้า เสร็จแล้วเหรอ โคตรเร็วนะครับ ตกปลามาได้แล้ว โอ้โห แบบอย่างรวดเร็ว พายเรือมาครับ โอ้โห แจ่มจริง ตรงนี้ โอ้ ภาพมันสวยจริงว่ะ แล้วริมทะเลตรงนี้ด้วยเนี่ย ก็เราก็จะได้ปลามาใช่ไหม แล้วก็ต้องเอาปลามาเก็บในโกดังใช่ไหม นี่ไง ผมตั้งมาแล้ว ปลามาเก็บในโกดัง แล้วก็ผมต้องสร้างตลาดไว้ขายปลาว่ะ ใช่ เพราะว่าเรามีตลาดขายแค่เบอร์รี่ แล้วก็ขายขนมปังเท่านั้นนะครับ สำหรับใครอยากซื้อปลานะครับ สามารถมาซื้อได้นะครับ กลางหมู่บ้านกลางชุมชนคนสัญจรไปมาพอดีเลย ป้าเขาให้ builder มาสร้างให้ด้วยนะครับ ช่างก่อสร้างมาสร้างที่ขายปลาให้ด้วยนะครับ จะได้เอาปลามาขาย ชอบมายืนซ้อนกันเนี่ย อุ้ยมีปลากระโดด มีปลากระโดดเต็มไปหมดเลย ดูดิ โอ้โห อย่างแจ่มครับ โอเค ผมว่าใน part ที่สามน่าจะโอเคแล้วนะครับ ส่วน part หน้าเนี่ย ผมว่าเราจะต้องมีอะไรให้ทำอีกเยอะนะครับ เนี่ยมันมีสิ่งที่เรายังไม่สร้างอีกเยอะเลย ผมว่า part หน้าผมจะมาเก็บให้หมด แต่ว่าเอาจริงๆผมอยากสร้างไอ้นี่ก่อนนะครับ อยากสร้างพวกโรงโรงเลี้ยงแกะอะ เนี่ย sheep farm ก่อนนะครับ ผมอยากเห็นน้องแกะมาเดินอะไรเงี้ย <laughs> เผื่อบรรยากาศจะได้ดีขึ้นอะไรเงี้ยไง งั้นก็เอาไว้ part หน้านะครับ สำหรับโรงเลี้ยงแกะ ดูตังเราดิ ทุกคนดูตัง โอ้โห เรียกได้ว่าของจริงว่ะ เพิ่มคนมาขายของครับ เพิ่มคนมาขายของตรงนี้ แล้วก็เลือกเป็นขายปลานะครับ แจ่มเลย ตลาดคึกครื้น คนคึกคักนะครับ โอ้ ตลาดคึกครื้น คนคึกคักจริงๆว่ะ คนเต็มเลย โอเคครับ สำหรับ part นี้ถือว่าเราวางรากฐานเมืองได้สุดยอดแล้วก็แก้วิกฤตเงินติดลบนะครับ กลับมาเป็นเงินบวกได้แบบสุดยอดและบวกมาเยอะด้วยนะครับ เนี่ยเงินจะตันแล้วนะเนี่ย ผมจะต้องไปสร้างคฤหาสน์เพิ่มขยายคฤหาสน์เพื่อที่จะได้เก็บตังค์ได้เยอะมากขึ้นนะครับเนี่ย โอเคครับ สำหรับ part นี้น่าจะประมาณเท่านี้นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อใน part หน้าครับ จากไปในมุมสวยๆมุมนี้นะครับ เรียกได้ว่าเป็นมุม โอ้โห มุมที่สวยมากๆเลย ผมโคตรชอบเลย เดี๋ยวเห็นน้ำหน่อย นี่เห็นทะเลหน่อย เรียกได้ว่าเป็นมุมที่สวยมากๆนะครับ มีทุ่งข้าวแบบ โอ้โห สวยงาม เฮ้ย ถ้ามุมนี้ล่ะ อุ้ย มุมนี้ยิ่งสวยเลยอ่ะ มุมนี้ยิ่งสวยสวยจริงอ่ะอือสวยไหมทุกคน สวยคนเดียวก็ได้ปะ <laughs> โอเคครับ ขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะครับ ตอนนี้ก็เป็น part ที่สามแล้ว ก็ฝากติดตามรับชมไปเรื่อยๆนะครับ ถึง part ที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ Thanks for everything jingle bell แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย บ๊ายบายครับ แล้วเจอกัน